บ่สมัยแต่กี้นั่นเพิ่นว่าผู้ใดท่านของท่านกองท่านโปงเพิ่นว่าชื่อเสียงสิเสียงสิดังม่วนคือจังของจังกองชื่อเสียงสิดังไกลคือจังของจังกองเพิ่นว่า
นั่น แม่นขนาดแม่นแม่น
อือคันแม่นไปทำมาหากินก็ชื่อเสียงก็สิโด่งสิดังแม่นเพิ่นว่าคันผู้ใดท่านของท่านกองใส่วัดใส่วา นี่ล่ะเพิ่นว่าอานิสงส์ของการเฮ็ดของเฮ็ดกองสิส่งผลให้เฮามีชื่อเสียงคันแม่นร้องเพลงก็นักร้องดาราดังติเพิ่นว่า
แม่น
อืม งานฝีมืองานฝีมือชื่นชมแฮงชื่นชมแฮง
นั่นฝีมือ
งามงามงาม
สาธุสาธุปู่เดชเอ้ยมาเยี่ยมมายามกัน อ่าได้มีกำลังใจได้สูบได้สืบสานต่อลูกหลานเขาก็สิได้เฮ็ด สืบสานต่อคันมีคนมาเยี่ยมมาชมมันก็ซ้ำมาให้กำลังใจ นี่แหละ เดี๋ยวคือกันกับปู่เนตรมาเยี่ยมอยู่จั่งซี้ล่ะ
อือหือ
มันเป็นเทคนิคสูตรของโบราณ
อืม